เอาละครับผมนะคนดูครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมนะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะแสนดีนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้ผมถึงเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดคลิปบนรถนะครับผมนะคนดูครับก็คือว่าวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยนะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะคุณเต้ย30ป่ะ วันนี้มันเป็นวันที่30กรกฎาคมนะซึ่งลอตเตอรี่เนี่ยมันออกวันที่1นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะใช้เงินของผม 10,000 บาทเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่มาลุ้นเขาเรียกว่าผมจะรวยทางลัดผมจะสมมติว่าถ้าผมได้ตังค์ใช่ไหมผมก็จะเอาไปซื้อแบบ แลมโบนะแลมโบสักคันหนึ่งขับแลมโบสักคันหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะผมก็กดเงินมา10,000เพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่สักถ้าใบละ100ก็มันก็จะอยู่ที่ได้ประมาณ100ใบอะนะคนดูนะ ถ้าผมถูกแบบรางวัลที่1นะฮะใครที่แบบว่า <coughs> มียศผู้ติดตามหน้า stream ผมเนี่ยผมแจกบัตรทรูเลยผมแจกคนดูเลยเนี่ยแจกทั้ง YouTube แจกทั้ง stream ผมเนี่ยผมแจกหมดเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมต้องขับรถไป ซื้อลอตเตอรี่กับน้าหน้าเซเว่นก่อนเพราะว่าผมได้บอกกับน้าเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาซื้อจะมาช่วยอุดหนุนเขานะเพราะว่าช่วงนี้ก็เนื่องจากว่าเศรษฐกิจโควิดด้วยอะไรด้วยเฮ้ยรถมึงจะร้องอะไรนักหนาวะลืมรัดเข็มขัดแป๊บนึงผมขอรัดก่อน คือตอนนี้เรามีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับนะซึ่งเพราะว่า เราก็ต้องช่วยกันเองนะครับตอนนี้นะครับมันไม่มีใครช่วยเราอะเอาจริงอะคนดูก็ จะออกไปไหนก็อย่าลืมพกเจลพกแมสอะไรกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับโรงพยาบาลก็ไม่มีเตียงว่างนะครับผมนะตอนนี้นะ ไม่อยากไปไกลไม่อยากไปซื้อตรงอื่นไกลครับช่วงนี้ก็มีอะไรก็อุดหนุนกันไปก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะโควิดด้วยแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับผมนะผมก็อยากรวยทางลัดเหมือนกันนะครับผมนะคนดูครับถ้าผมได้เมื่อไหร่นะคนดูไม่ต้องกลัวรับรองผมได้6 ล้านนะไปขึ้นเงินเมื่อไหร่รับรองเลยคนดูเนี่ยผมรับรองเลยว่าผมลืมสนิทเอ้ยไม่ใช่ไม่ลืมนะผมจะไม่ลืมคนดูแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าที่ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับเพราะว่าคนดูนะครับผมนะก็ช่วยเหลือกันเองไปก่อนนะครับผมนะเพราะไม่มีใครช่วยเรานะครับตอนนี้ซึ่งผมมองหน้าเซเว่นตอนนี้เหมือนจะไม่มีคนขายลอตเตอรี่อยู่เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ
นี่นะครับป้า
ใช่ เนี่ยป้าเมื่อกี้ผมขับมานะคนดูผมก็เลยเห็นจากฝั่งนู้น ผมเห็นแกว่าแกจอดอยู่นะครับ ผมก็เลยว่าจะลงไปช่วยแกซะหน่อยนะ คือช่วยซื้อแกซะหน่อยนะครับแกจะได้แบบกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนมีอายุนะผมดูจากตรงแล้วมีอายุแน่นอนนะผมเลยไม่อยากให้แกขับปั่นจักรยานร้อนๆนะกลัวแกเป็นลมนะดูสิ พี่ดูดิเห็นปะ
อันนี้พูดหลังไมค์นะครับ ปกติกายเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมากครับ ปกติเห็นใคร ลำบากหน่อยกายก็ช่วยเหลือเขาตลอดเลยนะครับ
นี่ผมได้มาแล้วนะครับผมนะก็คือว่าเมื่อกี้ผมได้ถามป้าเขาเลยว่าคือป้าเขาเนี่ยขับรถขายตรงนี้เหรอครับป้าเขาบอกว่าป้าเขาขับไปเรื่อยนะครับผมนะผมก็ ไปซัดมาหมดแถบเลยนะเมื่อกี้เตียนล่งเลยนะครับผมนะของป้าเขามีประมาณอยู่เกือบประมาณ น่าจะมี200กว่าใบอ่ะเมื่อกี้แล้วผมไปซื้อมาประมาณ100กว่าใบนะครับเมื่อกี้ตอนแรกผมจำกัดไว้แค่ว่า100ใบนะครับแต่ว่าเห็นว่ามันยังไม่ใกล้จะหมดผมก็เลยซัดไปอีกนะครับผมนะก็เนี่ย นับผมจะรวยทางลัดผมก็ถามกันเลยว่างั้นป้ารอตรงนี้นะวันที่1ถ้าผมถูกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาเอาเงินมาให้ป้าด้วยนะผมนะเพราะว่า พอดีผมก็ถามแกว่าแบบบ้านแกอยู่ไหนแกก็บอกว่าอยู่ไกลจากนี่แต่ว่าแกก็ปั่นมาขายตามแถวนี้นะผมก็เลยแบบ ผมก็เห็นใจนะคนแก่ๆนะขับรถ ไม่ใช่ขับรถด้วยนะคือปั่นจักรยานร้อนๆด้วยคือต้องปั่นด้วยนะเพราะง่ายๆว่าต้องใช้แรงในการปั่นแล้วก็ตากแดดด้วยนะแล้วเมื่อวานแกก็บอกว่าเมื่อวานอ่ะแกขายไม่ได้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยนะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกด้วยอะไรด้วยนะผมก็เลยแบบ ไม่นี่ไงแกมาแล้ว ครับ ครับป้า
ถูกไหมถูกไหม100ใบไหม
ไม่ต้องนับหรอกครับตามนี้ครับ
หรือว่า ป้ากลัวป้านับลงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนี่ยครบตามครบ100แล้วแหละ
ครบ100ไหม
ครับครบแล้วแหละไม่ต้องนับหรอก
หรือว่า100กว่า
ยังไงเดี๋ยวถ้าวันที่1ถ้าผมถูกป้ารอตรงนี้นะผมมานะ
จ้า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 
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับนี่ป้าไปไหนต่อไปขายที่ไหนต่อ
อ๋อก็วิ่งขายตลอดขายนี่แหละแถวนี่แหละ
อ๋อครับผมดูแลสุขภาพด้วยครับป้าขอบคุณครับขอบคุณครับผมแต่ป้าแกนิสัยดีเลยแหละผมชอบเลยนะครับคือ ผมรักเลยอะถ้าถูกผมถูกรางวัลที่1เมื่อไหร่ผมให้เลยล้านหนึ่งป้าคนเนี้ยผมให้ล้านหนึ่งเลย ผมไปเอาตังค์มาขนเงินมาให้แกเลยล้านหนึ่งอะนะผมนะคุณดูครับยังไงก็เดี๋ยวเราก็ไปรอตรวจวันที่1แล้วกันนะครับผมนะคุณดูครับถ้าผมถูกยังไงนะผมก็ต้องแจกคนดูอยู่แล้วแจกคนดูด้วยแล้วก็แจกป้าคนนี้ด้วยนะครับผมนะคุณดูครับยังไงก็ไปรอวันที่1นะครับผมนะคุณดูแล้วเจอนะครับ เอาละครับคุณดูครับ
ผมจะ
เอาละครับคุณดูครับวันนี้นะก็วันที่1สิงหาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคุณดูครับวันนี้เราจะมาตรวจลอตเตอรี่กันเป็นจำนวนประมาณสัก103ใบนะครับผมนะเราจะมาดูกันว่าเราจะถูกกันหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่ที่ผมตั้งให้4แถวงี้ นะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็คือแถวนี้เป็นของคุณโบ
ถ้าอีกแถวนึงจะเป็น5แถว
แถวนี้เป็นของคุณบูมนะครับและแถวนี้เป็นของผมและแถวนี้เป็นของแอนนะครับผมนะคุณดูครับถ้าแถวไหนถูกน้อยที่สุด ต้องโดนตีด้วยเนี่ยไอ้ท่อแอร์เนี่ยตามจำนวนที่ผิดอย่างเช่นแบบไม่ถูก10ใบก็โดน10ที
อ่า
แล้วโทรศัพท์คุณอ่ะ
ไม่มี
มึงไปเอามา ไป เริ่มเลย
หรือว่าให้ได้ทีละใบ ตรวจยังไง ไม่ใช่ว่าคุณถูกแดกค่ะ
ไอ้ฝั่งนี้นี่โดนหนึ่งทีแล้วนะเนี่ยตรวจออกไปแล้วเนี่ยหนึ่งใบเนี่ย
นี่คุณใส่อย่างนี้เลยถูกใช่เหรอแดกถูกแดกเค ไอ้ของรางวัลที่หนึ่งสักอันว่ะมันจะมีหรือเปล่าวันนี้
มึงกูถูก
ถูกอะไรวะ
จริงจริงจริงอุ้ย4,000
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
เห็นไหมกูมากับดวงกูแค่นี้แหละเออ
ตั้งเอาไว้ถ้าถูกเราตั้งเอาไว้ส่วนกูเนี่ยไม่ถูกเลย3ใบไปแล้วเนี่ยตอนนี้
เขาถูก
กูมีกำลังใจหาต่อแล้วกูว่ามันต้องมีอีก
โอเค มันต้องมีอีกอะนะ
เออ
มันจะไม่ถูกสักใบเลยวะของกูมันต้องมีบ้างแหละ
เฮ้ยถูก
ไหน
ถูกเหมือนกัน
ได้รางวัลอะไร
4,000 บาท
4,000
เฮ้ยเย้ เอาไปไว้ก่อน
อันนี้ของบูม
สุดยอดเลยน้องชายกูแม่งสุดยอด
ถูกแดก
ไม่ใช่ถูกแดกของกูถูกแดกนี่ยังไม่ถูกสักใบเลยสัตว์ของกูเนี่ย
ฮ่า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 
ไม่ถูกแม้แต่ใบเดียว
หมดแล้วไม่ถูกเลยสักกระใบ กี่ใบวะเนี่ย
โอ้
เว็บบักก็เปล่าวะเว็บเนี่ย
กูว่าเว็บนี้น่าจะบั๊กอ่ะกูดูทรงแล้ว
บักแตงโมนะ
มาคนดูเดี๋ยวเรามานับกันก่อนว่าคนมันจำนวนที่ใบผิดเนี่ยของมึงกี่ใบของกูน่าจะ10อัพอ่ะกูดูทรงอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 24 25 26 26ใบไอ้เหี้ยหัวระบมเลยมั้งเนี่ยกูเนี่ย
26 ใบ
กี่ใบ ของกู26ของมึง
26
26เหมือนกันไอ้โบ้กี่ใบ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนู้นยังตรวจไม่เสร็จอีกอ๋อตรวจซ้ำเปลี่ยนแอปตรวจแอปนั้นมันบั๊กของเธอเท่าไหร่
ตรวจกลับไม่ตรวจกลับ แอปบัก ขออีกรอบเผื่อแบบ
21กู26
ผมนี่แบบคนดวงดีจัดเลยนะจริง
ดีจัดเหี้ยดีจัด
แต่ไม่ถูกเลยสักใบ
เหมือนกัน
นะ
เขาดูครับของผมนะครับที่ไม่ถูกเลยมี26ใบส่วนของไอ้บูม26ใบเหมือนกันของไอ้โบ้22ใบเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเฉลี่ยให้มันเท่ากัน ของมึง26ใช่ไหมมึงเอาไว้ให้โบ้ เป็น24เท่ากันละ
พี่ให้เป็นเท่าไหร่
21
21ใช่ไหมนี่เอาไปอ่ะ24เท่ากันหมดครบทุกคนก็ได้ไม่ต้องก็ได้อ่ะแต่ว่าใบที่ถูกเนี่ยก็คือ2ใบมีแค่2ใบเท่านั้นครับ1ใน100เอ้ย2ใน100ได้ 8,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่แย่ถือว่าเก็บเลยละกันอะไรเงี้ยถือว่าเก็บเลยละกันอ่ะมาเดี๋ยวถึงบทลงโทษกันก่อนดีกว่าของมึงกี่ใบนะ26ไอ้โบ้ไปเอาท่อยางไปเดี๋ยวเรานวยบูมก่อนนะเว้ยอ่ะขอไอ้บูมทั้งหมดกี่ใบ24ใบมาไอ้โบ้นับนะ
24
1 2 3
6แล้ว6แล้ว7 8แล้ว9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 22 23 24เฮ้ยเกิน
ครบแล้วนี่ครบแล้วอ่ะ
แล้วเกินแล้ว
รอบนี้มึงไอโบเอามามึงเอาท่อยางมาของมึงกี่ใบ
เท่าไหร่วะ20พี่เอาให้ผมเท่าไหร่
24 24
24 24
อ่ะไป
เฮ้ย
เอ้ยเอาจบ ปิดก่อนปิดก่อน
โอ้ย
ปิดก่อนอ่ะนับนะ
เดี๋ยวมันเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่ละ
มันเกินไป30แล้ว
กูไม่รู้พี่กายตีหมดเลย
30
พี่กายตีเอาไม่เกี่ยวกับกู
เอ้า
พี่กายตีไม่เกี่ยวกับกูเลย
เอ้าเดี๋ยวนะมันเกินนะดิมันเกิน6 ทีไหม
30
เออ
งั้นเดี๋ยวย้อนกลับให้มัน6ที
เดี๋ยวกลับอีก6 ที
เอาละครับผมนะคนดูครับยังไงก็ถ้าใครชอบ
เฮ้ยยัง
มา
อ่ะ
เดี๋ยวเอางี้เลยเว้ยเดี๋ยวมึงตีกันคนละที มีดีเลย์ในการนับหน่อย
ได้
ใช่ไหมอ่ะ ไป แล้วนึงไอ้สัตว์กูบอกมีดีเลย์ในการนับหน่อยไอ้เหี้ยกูนับไม่ได้
สวัสดีสวัสดี
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
อ่ะ
เอาใหม่นะนั่งใหม่นะนั่งใหม่
เท่าไหร่
มันเท่าไหร่แล้ววะไอ้เหี้ย
ก็พี่ไม่อยู่นักเรียนเนี่ยหรอ
ก็กูบอกว่ามึงเว้นดีเลย์หน่อยกูนับไม่ได้อ่ะครบแล้วแต่ว่ากูนับได้24แล้วแต่ว่าเหมือนจะเลยไป30 40แบบเมื่อกี้
อ่ะ
อ่ะ
พี่เอาเลยคนเดียว
อ่ะ ฮะ
อ่ะสองอันเอาเลย
เอาให้กูเลยเหรอ
เออ
เอางั้นก็ได้เวลางั้นได้เวลากูเลยดิ
รัวกองเลยตัก
นี่สองอันเลย
วอร์มก่อนวอร์มก่อนเฮ้ยมึง
โอ้ย
พี่ดูสายตา
เว้ย
ดู
พี่ดูสายตาก่อน
กี่ใบนะ
เฮ้ย
21ใช่ไหม
ดูสายตาก่อนอันแรกดูสายตาก่อน
เดี๋ยวลองเทสก่อน
ว้ายมันเทสอะไรเรา
สุดยอด ถือว่าได้ถือว่าได้
มา
กี่ทีนะ
21
เฮ้ยเอาสิ
เดี๋ยวนี่มันต้องวอร์มแขนก่อนเดี๋ยวแรงมันไม่มีไง
อ๋อ โอเคโอเค
นะนั่งนิ่งๆนะ อย่าร้องไห้นะ มึงช่วยกูทำหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมเสียสละเลย
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวโชว์ก่อนทีนึง
โอเคโชว์
อ่ะ
เฮ้ย
เว้ ย
เหลือ20เหลือ20ไง อันนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่อันนี้เขาเรียก soft
เหลือ 20 เหลือ20
อันนี้ทีที่2เมื่อกี้21ใช่ป่ะเหลือ20อันนี้
โอ้ย
เหลือ19 แน่ยอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เหลือ 19 เหลือ19เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเลย
หลังไม่ไม่เกี่ยวหลังไม่ไม่เกี่ยว
เหลือ 18เอาแบบกองชุดเลย
อ่ะ
ตึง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 
เท่าไหร่ละ
ไม่รู้เท่าไหร่ละตีเป็นกองชุดเลยตีเป็นกองชุดเลยครับผมนะเอาเป็นว่านะครับใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะอยากรวยแบบทางลัดอ่ะอยากรวยทางลัดก็
แต่ผมแนะนำไม่ต้อง
แนะนำนะครับอย่าหาทำดีกว่านะครับผมนะขนาดผม100 ใบเนี่ยยังถูกแค่2 ใบเลยนะครับอย่าไปหารวยทางลัดนะครับผมนะเอาตังไปแดกข้าวดีกว่านะครับผมนะไอเนี่ยไอที่100 ใบที่ตั้งตรงเนี้ยก็คือเท่ากับทิ้งนะครับผมนะคนดูครับก็ ยังไงก็ อะไร
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
นะครับผมนะคนดูครับก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับคนดูและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามช่องของโบของบูมแล้วก็ของแอนด้วยนะครับผมนะคนดูครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าไปหาซื้อนะเปลืองกระตังเชื่อผม
ซื้อเลยถ้ามีตังค์อะซื้อเลย
เจริญแล้วไอ้เหี้ยพวกกูเนี่ยเจริญแล้วนะ